ตอนนี้ที่กรุงเทพฝนตกนะคะ เรากำลังเดินทางจะไปทานมื้อค่ำกันกับ คุณพ่อคุณแม่เพื่อนน้องพัดค่ะ
โอ้โหรถคันแดงนี่ครับ
หลายสิหลายคันเนาะสีแดงปะ
หลายคันนะ
เมื่อก่อนเขาฮิตสีขาวเดี๋ยวนี้ฮิตสีแดงกันแล้วเหรอนี่
ก็ในสควิด
โอเคจ้ะ
เกมไงแม่
ฮัลโหล
สควิดเกม รู้แล้วก็เจ็บตรงนี้ด้วยทุกคนกดแล้วก็ปุ๊บ
ไหน ไปทำอะไรมาคะโอ้เมื่อกี้ยังฉิวเลยค่ะดูตอนนี้สิคะ
สบาย ไม่รู้ โอ้
โอ้โห
เห็นได้ชัดเลย
แดง
แม่
แดงจัด
อย่าโชว์ไปที่ป้ายโฆษณา
รถติด <laughs> เพราะเขาไม่ได้จ่ายค่า
ค่าให้เราแอบถ่าย
รีวิว
นิดเดียวก็ไม่ได
นิดเดียวนิดเดียว
้ เราล้วง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าร้านอะไรนะ โอเคไหมคะ
อย่าเพิ่งไปสิ
ร้านนี้พี่พัดเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง
ให้แฟนคลับดูวิวก่อน
ตอนนั้นไปกับป้าแต่ แฟนคลับดูวิวนะคะ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย เดี๋ยวเขาเอากระจก อุ้ย
ตื่นตื่นตื่น
เป็นยังไงคะ
โอเคครับ แม่แต่ต่อยพัดด้วยนะแม่ใส่เพลงอะไรนะ
โอเคเดี๋ยวนี้ระยะหลังก็ไม่ใส่ละเพลง
นี่นะแม่ แม่คนสวย
สวยจริงไหมวันนี้
แม่กอจัส ป้ายโฆษณาไปหนึ่งลายเลยนะ
อ่ะเหรอคะ
ด้านหน้าเรามีอีก2อันนะทุกคน นี่ดูวิวกันได้เลย บรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้างแม่
โรแมนติกดีค่ะ
เนี่ยเขาฮิตสีแดงกัน
เออจริงค่ะ
แดงเต็มเลยนะเนี่ย
เมื่อก่อนนี้แต่สีขาวไปที่ไหนก็มีแต่รถสีขาวอันนี้ก็แดงนี่แดง
แดงนะทุกคน แดง
แดงแดงแดงบรรยากาศข้างนอกฝนตกรถติดนิดหน่อย อากาศในรถก็เย็นเย็น
แล้วก็สั่นกระยุบกระยุบด้วยนะทุกคน เย็นเพราะแอร์หรือเปล่าเย็นเพราะแอร์หรือเปล่าแม่
ก็อากาศข้างนอกก็เย็นด้วย
เย็นเพราะแอร์หรือเปล่า
แอร์ก็เย็นเจี๊ยบด้วย
เนี่ยเปิดเต็มหมดเลยเย็นเพราะแอร์หรือเปล่า
ว่าก็ว่าอยากไปทานนี้อีกเนาะ อยากไป
อยากไปทานอะไรฮะแม่ แม่ครับแม่ดูพัดปรับแม่ ว้าวว้าวว้าว
อยากไปทาน
อยากไปทานอะไรไหม
ตึกมหานคร อยากไหม
แล้วแม่ต้องไปเล่นกระจกเลยนะแม่
พี่พัดน่ะเล่นแบบไม่กลัว
ฝนมันขึ้นมาข้างล่าง
โอ้ย FC บอกถือเห็นแต่หน้าจอวิทยุไปเลยว่ะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารก็ไครับ
เนี่ย ได้ฮะตืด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 ติ้ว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  แม่ถ่ายรูปหน่อย
นี่รูปเหรอคะหรือวิดีโอ
วิดีโอฮะ
ยังไม่จบเหรอ
นี่นะฮะ
มันมืดนะในเนี้ย แสงมันไม่พอ
งั้นเดี๋ยว
เป็นไงคะ
ปกติเขาไม่ได้ให้เด็กกินนะ
ถ้าไม่โอเคก็ผ่านได้
กินไปเลยเออ
ปกติลองดูดิเป็นไง
หัดกินไป
ทานดีคะเป็นไง
อืม
อร่อยอะคะอ๋อ ไปทานเชฟหมูวันก่อน
ต้องอาบ
เชฟหมูถามอ่ะแล้วน้องผู้หญิงไม่มานะ
เออเหรอ
เขาจำได้เหรอ
เขาชอบชีสนะคนนั้น หยอกหยอก
สดชื่นไหม
เดี๋ยวพี่ถ่ายเงินนะ จะทานก่อน
กินแล้วรู้สึกไง
ไม่โออยู่ค่ะโออยู่
วางได้เลยกินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ สดชื่นเขาบอกขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ อยากกินอีก
มันขนาดนั้นเลย
อ๋อมัน
จริงยูไม่ได้ทานคอร์สนะ
จำ
ขอกินอีกได้ไหม
แต่พี่เขาให้อ่ะไอ้
ไม่ได้แล้ว
เอาไหม
เดี๋ยวรอกินสปาเกตตี้
เรียกจินอยู่
ขอกินอีกหน่อย
อ่ะฮะ อ่ะแม่ให้น้องคำมา
เย่
อืม มันได้กลิ่นกล้วยเนาะ อืม เอาเลยชิมดูครับเอาอัดไปทางลูก ไปชิมดูซิอ่ะกล้องหนึ่งที ไม่เขาให้กินกับดอกไม้
อ่ะ
คำเดียวเลย
ติดใจ
เอาชีสมาด้วย
เขาบอกเขากินกับปุยได้ อันไหนปุยไม่กินเขากิน อันไหนเขาไม่กิน ปุยเป็นคนกิน
เอาวางไว้เลยเฉยๆ
แล้วถ้าอันไหนต้องกินพร้อมกัน ก็ของใครของมัน
ก็คนละอัน
ดูเลย
มันต้องบึ้บเดียวเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
แล้วแต่เลยไม่เป็นไรหรอกมันกันเอง
ใกล้ๆหน้า อุ้ยเอออันนี้
เป็นไง
เป็นไงคะคุณ
มันควรจะบึ้บเดียวใช่ไหม กินอย่างไรให้ได้หนึ่งคำ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ต้องหนึ่งคำ อันนี้เราเรียก
มัน test ไวน์หน่อย
คนก็ได้เหรอคะ
ไป test หน่อยเป็นธรรมเนียม
พี่เขาให้เหรอคะ
ให้เขานิดนึง
อ่า
ให้พี่ผู้หญิงคนเดียวพออ่ะ test ไป
มีคนถามว่าถ้า test ไวน์แล้วเราไม่เอาอ่ะ เราคืนได้ไหม ในนั้นบอกไม่ได้ เขาบอกว่าเขาจะ test ทำไม
ไม่เสียก็ใช้ได้ละ
เออ
คือไม่เสียละ ไม่เสียว่ะใช้ได้
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้เออ
อะไรค่ะ
อร่อย
ใช้ได้ไหมครับ
จ๋า
อืม
อะไร
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเค
เชิญเลยจ้า
กินได้เลยค่ะป๊าปี้คะ ถือเฉยๆเนี่ยแหละ
หาย
ถือให้ใครอ่ะ
ค่ะเพราะว่ามันไปละถือเลยถือไม่ต้อง
ฝืน ฝืนเลยเหรอ
ตื่นเลยถือว่า
โหสอนเรียบร้อย
หนัก เฮอริเคนเลยอะ
เออกินแบบนี้
นี่ค่ะ
ให้มัน
เขาทำสวยนะ
เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ
คำเดียว รูปเลย
ไม่นี่ appetizer
โทษค่ะ นี่สวยมากเลยสวยมากๆ
แม่ แล้วเมื่อไหร่พาสต้าจะมาหรือว่าต้องกินพวกนี้ด้วย
เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยก็ได้ค่ะถ้ากลัวอิ่มก่อนเนาะ
ใช่ กินไปด้วย
อืม
ก็อีกเหรอ
กลัวอิ่มก่อนอืม
ใช้ได้ไหม
เมนูต่อไปเป็นอะไรคะพี่พัทอันนี้
ขนมปังฮะ
starter เรียกน้ำย่อย
โอ้โหเพิ่งสตาร์ท
นี่นะคะ ขนมปัง
ไม่ใช่ดีเหรอ
เนย หนึ่งดาว ชึบ
วันนั้นที่มาก็ซอยนี้อันนี้
ชึบ ชึบ
ใช่เหรอ
เย็นอากาศ
ใช่วันนั้นอยู่ตรงนี้ไง
นั้น
ตอนแรกเขาอยู่ที่ไง
ไอที่ว่า
ที่ว่าเราไปอยู่ชั้นสองปะใช่ปะ
อืม
ฟูริงฟูริงไปก่อน เดี๋ยวให้เขาวาง
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ หอย
หอยอะไรไม่รู้คา
ไอ้นี่เมนู
หอย
เวียร์
อะไรแม่
กุ้งไข่ปลาคาเวียร์
ของพัดเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เอ็มทำสปาเกตตี้ให้ได้อย่างนี้ก็พอแล้วให้ม้วนเส้นให้ได้อย่างนี้
ว้าว
โอ้โหยากว่ะ เคยลองทำแล้วไม่สำเร็จมันต้องแบบ อะไรสักอย่าง
เอาไหมคะชีส อืม
ที่ จานร้อนอะ
จานร้อน
ลูกแม่มันจริงๆถ่ายรูป
<laughs>
รู้เลยว่าต้องถ่ายรูป
ถึงจะผ่าน
<laughs>
ตามสบายเลยนะคะ
ใส่ใส่เองก็ได้เอา
เออ เทรนโอ้
น่ากินมาก
พี่ถือนะ พี่ถือได้
โรยเยอะๆเลย
<laughs>
ชิมก่อนนะคะชิมชิม
อืมอย่าไป แต่ใส่เยอะๆได้ไม่เป็นไรถ้าอยากใส่โอเค
คือจิ้ง
เชิญเลยครับ
ค่ะ
มันเป็น9คอร์สไงแต่นี่เขาช่วงนี้โควิดเขาก็ปรับเหลือ6เพราะ 9มันจะแพง
เอาหกก็พอเก้าหนักไปหน่อย
เอาแล้วไข่ปลาไหม
ไม่เคยกินไข่ปลาแซลมอน
ไม่ควร
ไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน
พัดเหลดูจานพ่อเป็นยังไง
เค็มๆมาแหละ
เค็มๆฮะ
อ่ะนะ
พัดเหลดูจานพ่อเป็นยังไงจานพ่อ
เคยกินแต่ไข่ปลาริวกิว
ไข่ไหม
ไข่ปลาเรียวเซียวแกงส้ม
แกงส้มนะ ร่อยแรงนี่
อืมอร่อย
ม้วนใส่ช้อน
ไม่เคยกิน
นัดใส่ช้อนและเกี่ยว
ครับ ดูเส้นเยอะไปหรือเปล่า
แต่ถ้ากินเปล่าๆต้องกินขนมปัง
นิดเดียวม้วนนะ
แบบ
เส้นเยอะไปค่ะลูก
ก็ ใส่ยังไง
Daddy Daddy
นะฮะ
เดี๋ยวนั้นให้เปิ้ลถ่าย
นัดใส่
อืมเฮ้ยพอแล้วพัด
ดูแงนเลยจะตกเก้าอี้ละเป็นโอค่ะเปิ้ลก็บรรยายเลยนะ
ไม่ไม่มาเออพอแล้วพอแล้ว
อันนี้คือต่อคำนะครับ
ก็ได้ ถ่ายเป็นคลิปเฉย
เฮ้ยระวังหกนะ
ๆวันนี้ พี่ต้นพาน้องมาเลี้ยงเสียดายหลานไม่มา
พาพุ่มกลับมา
ผู้กำกับหนัง
พุ่มกับ
<laughs> มาหา location
พุ่มกับ
ผู้กำกับ
ประธานรุ่น16
อืม รุ่นอ้าว
บอกรักเมียหน่อยดิ
รหัสอะไรฮะ
รัก <laughs> รัก
แคปชั่นนะแคปชั่น
รักเมียนะจ๊ะ
ไปพัทยากับใคร <laughs> เดี๋ยวไปเคลียร์กัน
อืม ยังหาตัวไม่เจอ ค่ะ
ขอบคุณจ้า
จบเลย แคปชั่น
งั้นเดี๋ยวกินกันก่อนนะครับ
ไปพัทยากับใคร
บางอ่ะ
อ๋อชอบมากเลย
คือพูดถึงถ้าเขารักครอบครัวเขามาแต่เขาไม่กลัวครอบครัวเขาเขาสู้ตาย
แต่ถ้าฝึก3 เดือนแรกนะไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย เช็ดจานอย่างเดียว อ่ะจริงไหมล่ะ
ถูก
กด ทุกเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาฝึกเขาจะให้หั่นเขาจะให้หั่นหรืออะไรไม่ใช่นะเว้ย
อันนี้หอยตัวที่สองใช่ไหมเปิ้ลเพราะก่อนหน้านี้ก็มีหอย
นู่น
ถูกปะ
กุ้งเอ๊ะ
ต้อง
ฮะกุ้งหรือหอย
ก่อนหน้านี้มีหอย
กุ้งกุ้งเมื่อกี้กุ้ง
อ๋อมีหอยเชลล์
มีหอยมีอยู่พี่ต้น
เอ้ยหอย
ไอ้นั่นปูปูอยู่ข้างใน
เหรอ
แล้วชามที่สองกุ้ง
บางคน
เหรอ
นึกว่าเฮ้ยเราเข้ามาฝึกงานแม่งเราจะมาเป็นเชฟนู่นแม่งให้เช็ดจานล้างจานมา3 เดือนแล้วค่อยมากิน
เห็นด้วย
กว่าจะขึ้นมานี่หลายปีหมายว่าจะขึ้นมาเป็นแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
ยิ่งตอนนั้นเนี่ย อาชีพแรกที่หาตังค์เองได้คือล้างจานเนี่ยแหละ
อืม
ล้างอยู่2 ปี
เนี่ยดูชีวิตเป็นไงน่าสงสารนะเนี่ย
พอล้างไปได้สักพักใช่ไหมเปลี่ยนร้าน
กลางๆฮะ
เปลี่ยนเมืองเขาเลยบอกว่าโอเคมึงผ่านล้างจานแล้วมึงไปเป็นมือสองพ่อครัวมือสองมาก
อืมอืมอืมคุณมีประสบการณ์
เออ
อืม
ก็เลยได้ เป็นพ่อครัวมือสอง
ก็ คือร้านอาหารก็คือถ้าเป่านกหวีด
มือหนึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันต้องมีสูตรถูกไหม
ข้าวอยู่ก็พับ
ผมก็เป็นแค่
อืม
เลย
ผู้ช่วยช่วยผัด แต่ไม่ได้ปรุง
ไปแทน
ถ้ากินข้าวอยู่เป่านกหวีดใช่ไหมคะ
พับเลย
อ่า
ครับ
ไปเลย
ตอนนั้นผู้หญิงพ่อเขาจะพ่อทุกคนก็พอ ไม่ได้กิน
อืมชอบฟัง
ข้าวอยู่ในปากเคี้ยวเหมือนเดิม พ่อลุก จริงๆบางทีก็ไปกินนู่นกลางแดด ร้อนๆเลย
ไม่อิ่มแล้วทำไงต้องรอมื้อต่อไปอะ
ใช่ครับ
ถูกปะไม่มี snack ไม่มีอะไร
อ๋อมีก็แอบสั่ง
เนี่ย
ขนมมากินกันเล็กๆน้อยๆโอ้ยบางคนล่อมาม่า
ก๋วยเตี๋ยวต้ม
ไม่หรอ
วิชาที่ชอบสุดคือวิชาอะไรนะ
อืม อืมอร่อย
วิชาต่อวงจรระเบิด
อืม
เขาสอนให้เป็นโจรก่อน จริง
แล้วโจรทำยังไง
เดี๋ยววางไว้กินต่อมัน
อืม เมนูต่อไปเป็นปลานี่ปลาอะไรนะเขาบอกเมื่อกี้ปลาหิมะเหรอ
นี่มันก็เกินหกจานแล้วไม่เหรอ
เป็นปลาอะไรนะ
ปลา อะไรไม่รู้ค่ะ
ปลาอะไรไม่รู้นะ
ไม่ได้อะไรร้อนๆ
ICC C อะไรสักอย่างจาก
โอ้พ่อหมดละ
ไม่ใช่ ไอ้สามอันแรกอ่ะ
เนี่ย
ยังไม่ถึงใช่คำแรกนี่เป็นแบบ
คุณแม่จัดการ
เรียกว่า appetizer
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
ยังไม่ให้อีกเหรอ
นะ
ไม่ starter
ค่ะจะเป็น black truffle sauce ค่ะ ตรงกลางค่ะสีขาวจะเป็น parsnip กับ cranberry puree ค่ะ ส่วนด้านบนค่ะจะเป็น celeriac กับแครอทเชฟจะเอาไป sauté
ไอ้คุเลคืออะไร
เป็นเหมือนครีมครีมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีด้านบนจะเป็น black truffle slice ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ พิจารณาขอบคุณค่ะ
Taste นะ
พัดลองไหมเป็ด
ไก่
ปิดแล้วฮะ
ไก่
กัดอะ
ไก่ เชฟ
ค่ะ ตัวเห็ดค่ะจะทำจากช็อกโกแลตเคลือบอยู่ด้านนอกนะคะ
กินไหม
ด้านในจะเป็นโยเกิร์ตสมูทจะเป็นสีขาวๆจะอยู่ด้านในค่ะ ส่วนสีแดงจะเป็น cherry glaze ค่ะ แล้วก็มีเป็น crispy โยเกิร์ต on top อยู่ด้านบนค่ะ ส่วนข้างๆนะคะที่มองเห็นเหมือนดินค่ะ เชฟจะทำจากช็อกโกแลต crumble สีเขียวจะเป็นเหมือนหญ้านะคะ จะทำจากถั่วพิสตาชิโอ sponge cake ค่ะ จะมีพวกหินพวกดิน เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้ากิน
คือกินได้หมดเลยอ่ะ
ทานได้หมดทุกส่วนเลยค่ะ
ถ้าฟันหักก็แปลว่าเพราะฟันเราผุเองไม่ใช่เพราะของเขาลองไหน
คือมันมี enjoy
เออ
มันเป็นอย่างเงี้ย
ใครนะ
มันมี enjoy
อ๋อ enjoy ค่ะ
ไม่เป็นไรกินได้แล้วจะกินดูไหม
แม่เหมือนตอนนั้นน่ะที่เรา
นี่แค่กิน สวยมากเลย
เขาชอบเนี่ยสีเขียว
เหมือนตอนนั้นเลยอ่ะ
เออสวย
มันเหมือนมาก
อืมใช่ใช่
จริง
เหมือนตอนนั้นที่เราเคยไปกินกันเลยอ่ะ
ธีมเดียวกัน
กินไหม
มันสีเขียว
หยิบไปกินเลยหยิบไป
ตอนนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้อ่ะ
ก้านเนี่ย
เอาช้อนมาตักเร็วๆเอาไหม
อยากกิน
วันเกิดใครอะเขาเปิดเพลง birthday อะ
แล้วโคนมันกินได้ไหม
ได้
มันมากร้อนไงกินแล้วก็มันร้อน
กินได้หมดอะยกเว้นจาน
ต่อ
พัดลองกินดูไหม
ไม่กินได้หมดยกไม่ได้
เป็นไงบ้างคะเปิ้ล
โอ้อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
นิ่มไหม
Forest Mushroom
ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
ตั้งใจมาก
กินได้กินได้กินได้
นี่นี่นี่
ผมตั้งใจมาก
หั่นกินเลยข้างในเป็นตรงไอ
ไม่กล้ากินเลย
แต่ว่า
ติมอะไร
สวย
ของพัดอะพัดจะไม่กินตรงนี้นะพัดจะไปกินตรงนี้
ว่าไป พัดมาเนี่ย
นั่นเลยสิ
พัดไม่กิน
แล้วตรงนี้มันเป็นอะไร
เนี่ยแบะดูข้างในจะเป็นไอติม
ให้น้ำอุ่นได้ป่ะ
ได้เอา
แบบนึง
จะกินไหมเร็วๆหนึ่งสองสาม
ไม่ที่ตอนที่สมัยก่อนเขาทำน้ำกัน
ไม่กล้าเลยไม่รู้จะกินส่วนไหนก่อน อ่า
กินที่ถนัดอ่ะเรากินจากหัวก่อนก็ได้
เออ
อืม
เอ้า
อืม อืมนี่คือ
ใช่ อืมคือพวกเราพูดถูก
ว่า
แค่
ต้องกินจากหัวก่อน
เบิ้งกินแค่เขียวๆนี่ก็อร่อยเขียวๆเนี่ย
แม่ครับกลายทำให้
เออชอบเขียวๆ
เอาลองกินดูดิ
น้ำกลายเป็นน้ำอุ่นนะแม่
มันเหมือนตะไคร้
เอาลองกินดู เอาชิมดูดิ
มันเหมือนอ่ะ
กินได้หมดยกเว้นจาน
อืม
เออเก่งเว้ย
กิน
อืม
แม่พัดกำลังจะทำให้
อลังการมาก
ก็ผมบอกแล้วว่ามัน
น้ำกลายเป็นน้ำอุ่นนะแม่
แล้วของพี่พัดอะคะ
ไม่ค่ะมันเป็นซอส
พี่พัดไม่ พี่พัดไม่
เราไม่ทาน
เราถ้ายิ่งกินไอ้ขาวๆด้านในนะ ไปไง แบะอันนี้ออกดิ ไอ้โคนๆตรงกลาง เออ ลองกินดู
เพิ่งกินด็อกต้องกินจาก
อืม
กิน
inside out หรือ outside
กินตรงไหนก็ได้
ฮะ
ไหนดูเชฟ
เมื่อกี้ด็อกกิน
กินเข้าไป
inside out เนี่ย มันต้องกิน outside in เลยนะ
มันต้องรวม
<laughs> ถูกกินไม่มีสไตล์หรอกเรากันเองอยากกินไหนก็กินไป
ไม่เคยกินของหวานที่สวยขนาดนี้ นี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูด
อืม
ก็ผมบอกแล้วใช้ได้เห็นไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก
อืม
เซอร์ไพรส์มาก
แล้วมันมีข้างล่างจานมีเปรี้ยวๆเหมือนให้แก้เลี่ยนอ่ะ
อืมใช่
นี่ผมกินมาของหวานร้านเนี้ยอันเนี้ยอร่อยที่สุด ทุกร้าน
อืม
ของหวานนะ
ผมบอกว่าเดี๋ยว
แต่ครั้งที่แล้วมาพี่
ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวรอกินในนี่ก่อน
คอสเยอะไปเนาะคือแบบเยอะไปพอมาถึงจานเนี้ยพี่กินได้นิดเดียวให้พี่ต้นช่วยไม่ไหวแต่ถ้างี้กำลังดีเนาะ
ใช่กำลัง
ไปแล้วเก้าคอร์ส
ไม่งั้นจะเลี่ยนเลย
มันอิ่ม
อืม
ก้าวท้ายๆมันอิ่มแล้ว
อืม พัดดูดอะไรคะลูก
จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำอุ่น
เราครั้งที่แล้วที่มาก็คือของหวานจานนี้ไหม
หวานจานนี้
ใช่
ไม่ใช่
จานนี้ค่ะ
อันนี้
แต่อาหารจะไม่ใช่เนาะ
อันนี้
เปลี่ยนอะไรบางอย่าง
แต่หอยไอหอยมุกอะใช่
อืม มันสวย
อืม
แต่ ประวัติเขาบอก ร้านมิชลินเมืองไทยนี่ถูกสุดในโลกเลยเนาะดูข่าวว่า
ใช่ไหม
ถ้าเทียบกับ ประเทศทุกประเทศอ่ะ อยู่เมืองไทยเรากินแม่ง
นี่ขนาดว่าถูกสุดในโลกยังแพงเลย
กินแล้วมันคุ้มอ่ะ เออ ผมเก่งอยู่
อ้าวปิดกล้อง
อืม
กล้องเขินเขิน
สงสัย เขินเขิน สงสัยเขิน
ปิดเอฟเฟกต์
ถามซิ when you coming back
อะไรนะแม่
when you coming back
คุยแก้วไม่เห็นกล้องเลยค่ะนี่
โอเค
นี่คุยค่ะขอบคุณ
พี่แก้วจะกลับเมื่อไหร่
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเดี๋ยวปุยแก้วกลับเราค่อยมากินอีกนะใช่ไหม อ๋อไม่คุย
ไม่คุย
สงสัยเขิน
อืม
สงสัยเขิน
ไปว่ายน้ำมาเหรออ๋อสระผมเหรอคะ
อืม
อืมแล้วกัน
งั้นนี่ไงมาคุย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ผมเปียกตากผมมาเหรอคะ ตากผมมาเหรอคะ ไม่ทำไมผมเปียกอะลูก ทำไมผมเปียกอะคะ อ๋อ
<laughs> อย่ามาโจ
โอเค
What do you want to see? What do you want to share with me?
这天气 fantastic，空气里透着幸福气息。Oh sweet sweet bread，你送的玫瑰都变得好风情。
那些新鲜的事，我们留给微博；聊些新鲜的事，心卷全部都归我。冲破你心房，不独说是你平片，车手和你清唱，是谁拨动你心弦？
If you give me a little, I can give you more. But if you give me nothing, I will also give you all. And I will always give you all.